สวัสดียามเช้าฮะ ก็ มาอัปเดตข่าวของแมนยูไนเต็ดกันนิดนึงดีกว่าฮะ ก็ตอนนี้ต้องบอกว่า สื่อกระพือกันทั่วเกาะอังกฤษเลยนะฮะ ว่าแมนยูเตรียมตัวที่จะได้เซ็นสัญญานักเตะตัวแรกของฤดูกาลนี้มาแล้วนะฮะ แล้วคนคนนั้นก็คือดอนนี่ฟันเดอร์บีกนั่นเองนะฮะ เป็นนักเตะ ชาวฮอลแลนด์ครับ เป็นกองกลางของทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ ข่าวเนี่ยบอกว่าแมนยูกับวันเดอร์บีกเนี่ยตกลงสัญญาส่วนตัวได้กันแล้วนะฮะ แล้วก็ คาดว่าค่าตัวเนี่ยอยู่ประมาณที่ สี่สิบ ล้านปอนด์นั่นเองนะฮะ ก็ประมาณ สามสิบ สามสิบห้าจุดเจ็ด ประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ครับ ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโร ราคาประมาณนี้นะฮะ ก็มีหลังจากที่ก่อนหน้านี้แมนยูก็มีข่าวกับซานโชมาแบบเป็นเดือนสองเดือนแล้วก็ไม่ได้มาฮะ ตอนนี้มาเป็นข่าวกับฟานเดอร์บีกแล้วก็มี ข่าวว่าแมนยูเตรียมตัวที่จะเซ็นฟานเดอร์บีกเข้ามานะ ก็ฟานเดอร์บีกเป็นนักเตะกองกลางที่เล่นเกมรุกได้ค่อนข้างดีนะ ก็จากสถิติที่เล่นกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาเนี่ย ในช่วง สี่ห้าฤดูกาลหลังเนี่ย และโดยเฉพาะเนี่ยประมาณ สองสาม ฤดูกาลหลังเนี่ย โอ้เรียกได้ว่าฟานเดอร์บีกเป็นนักเตะที่ทั้งยิงทั้งจ่ายได้ค่อนข้างดีครับ ยิงหลักสิบลูกขึ้นนะฮะ แล้วก็แอสซิสต์ให้เพื่อนเนี่ยหลักสิบลูกขึ้นเช่นกันครับ ในทุกรายการที่ฟานเดอร์บีกเล่นให้กับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ไม่ว่าจะเป็นใน ลีกฮอลแลนด์หรือฟุตบอลทั่วยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะ ก็คราวนี้ เดี๋ยวก็คงต้องมารอดูกันต่อไปนะฮะว่า ถ้า เซ็นสัญญากันจริงๆแล้วก็เดี๋ยวรอดูชูเสื้อได้เลยฮะ คือตอนนี้ข่าวของแมนยูไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเราเห็นมาในหลายๆฤดูกาลแล้วล่ะว่าเออคือจะเซ็นสัญญานักเตะแต่ละคนเนี่ยรอลุ้นชูเสื้อไปเลยดีกว่านะฮะ ก็ถ้าสมมุติว่าเซ็นสัญญาได้ฟันเดอร์บีกมาจริงฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นการเพิ่มอีกหนึ่งมิติในเกมแผงกลางของแมนยูไนเต็ดนะ หลังจากที่ในช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าแมนยูเนี่ยพึ่งแค่ทางบรูโน่ แฟร์นันเดสแค่คนเดียวซะเป็นส่วนใหญ่ครับ มีป็อกบาบ้างประปรายฮะ แต่ถ้าได้ฟันเดอร์บีกขึ้นมาเนี่ยโอ้ก็ต้องบอกว่า จัดตัวลงยากพอสมควรนะ คือบรูโน่เนี่ยได้ลงคนหนึ่งแล้วแน่นอนฮะ ป็อกบาเนี่ยถ้าไม่เจ็บ ถ้าไม่ได้ติดโทษแบนอะไรก็คงได้ลง และอีกคนหนึ่งถ้าซื้อฟันเดอร์บีกมาก็น่าจะต้องเป็นฟันเดอร์บีกที่ได้ลง ได้ลงสนามนะ ก็ถ้าสมมุติว่าได้ฟันเดอร์บีกมาเนี่ย แมนยูน่าจะจับทางบรูโน่กับทางฟันเดอร์บีกเนี่ยเล่นเกมรุกแล้วก็เอาป็อกบาเนี่ยคอย support ใน แดนหลังแล้วก็เป็นตัวตัดเกมไปด้วยไปในตัวนะ แล้วก็ป็อกบาเนี่ยอาจจะสลับกับทั้งเนมาร์มาติชเฟร็ดหรือแม้กระทั่งไอ้เจ้า สกอตแม็กโทมิเน่นั่นเองนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า ข่าวจะเป็นจริงตามที่เขาได้กระพือมาหรือเปล่านะสำหรับแมนยูไนเต็ดกับดอนนี่ฟานเดอบีคนะกับค่าตัวประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันอีกไม่กี่ชั่วโมงคงได้ลุ้นนะสำหรับ สี่สิบแปด ชั่วโมงในตำนานของแมนยูไนเต็ดนะฮะก็ประมาณนี้ฮะกลับมาอัปเดตคร่าวๆกับแมนยูไนเต็ดซึ่งเดี๋ยวแมนยูจะ เริ่มมีคิวนัดกลับมาซ้อมเนี่ยประมาณวันที่สองกันยายนนะฮะนักเตะแต่ละคนที่ สโมสรปล่อยให้ไปพักเนี่ยก็จะเริ่มกลับมารวมตัวแล้วก็เริ่มซ้อมกันได้แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวมีคิวลงเตะศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันที่สิบเก้า กันยายนนะครับผมก็ อีก อดใจรออีกนิดนึงนะว่าแมนยูจะได้นักเตะมาเสริมทีมหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมามีแค่พวกดาวรุ่งมาเสริมทีมเท่านั้นเองนะโอเคประมาณนี้แหละแล้วเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตผมจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะฮะตอนนี้ขอตัวไปนอนก่อนละเดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีครับ